สบายดีสบายดีตอนสิบเอ็ดโมงพี่น้องสบายดีเด้อ ตอนนี้เขาก็มาเก็บงาน ทางหลังบ้านสองเต็นท์ให้มันแล้วเหียบหอยในมื้อนี้ อย่างน้อยหนึ่งเจ้าเอ้ยนี่เด้แล้วแล้วบาทนี่ แล้วแล้วก็สิเขียนขอแขนขา ให้เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็แม่นแล้วสิเจ้า แล้วแล้วบาทนี่ป้าต่อสามมือ สามมือซอจึงแล้ว ก็บ่ติเนาะสุเจ้าเอ้ยบ่มีไผซอย พ่อนำทิพย์แล้วก็ น้องนุ่งสองสามคน ซอยกันก็ได้ส่ำนี้ก็ถือว่า สุดๆแหละ พากันน่ะเก็บ เคลียร์มันแล้วมื้อนี้ เพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นก็สิรับแขกอีก แล้ว งานดอกไม้เฮา บรรยากาศคร่าวๆว่าลมเนาะ ลมก็ปลิวแว่งๆอยู่ ลมก็แฮงเติบสุเจ้าเอ้ย เดี๋ยวสิถ่ายมุมมุมหน้าบ้านให้เบิ่งเด้อเจ้าเด้อ แบบมันผลงานจะออกมาส่ำใด นี่เด้อ กาหาดเฮา แป๊บซี่บริการโต๊ะตั้งเต็นท์ให้เช่า ก็สิประมาณนี้เด้อเจ้าเด้อ ถ่ายให้เบิ่งคร่าวๆ งามงามงานเพิ่นงามหลาย แล้วเสร็จสมบูรณ์บาดนี่ส่งงานเรียบร้อย มาเก็บงานให้เพิ่น งานก็สิละเอียดในเด้อซุมเจ้าเด้อ สองสามมื้อจึงแล้วได้จีบเต็นเคียนนั่นน่ะขาตอกขาเต็นนี่บ่แม่นง่ายเด้อซุมเจ้า เบิ่งแน่นี่มาซ้ำนี่ น้องนุ่งมาซอยสามสี่คน บ่แม่นง่ายเลย มาซ้ำสองด่านสุดท้ายนี่ ให้แล้ว เอาเอาไปหื้อเสือหื้อแพเอาเห็นพุงเพิ่นนะ เอาทิพน้อยทิพน้อย อยู่ไสเอ้าคือบ่แนมเบิ่งลูกซะ เอาไปใส่เลย ทิพน้อย เอา มุมในบอกในบ้านเพิ่นก็สิประมาณนี้จุเจ้างามหลาย คือได้ยินเก่งๆเก่งๆฮะ เอาเห็นบ่
ก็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 ขอถามก่อนมื้อนี้มาจากคนก่อนสิแตกมาเท่าไหร่
สี่หาคนมาซ้ำให้มันแล้ว
นางข้างหลังเนาะ
โดยขอบใจขอบใจเอออายเอื้อยอยู่พี่มดนะลูกเอาไปใส่วะเอาเฮ้ยเห็นบ่ลูกเจ้าน่ะเฮ้ยในใสเอาปีบคนละหาอยู่ไปเด้อไปเด้อแล้วละเด้ออ้าวแม่แม่ละหาอยู่ลูกคอยละหาเจ้าอยู่จะไปโซที่ไหม
ทุกคนรู้เห็นเจ้า
คอยย่างไปถ่ายรูปแป๊บเดียวหนึ่งถ่ายรูปให้ เอฟ ซี เบิ่งทุกอย่างเนี่ยสบายดีเลยเอื้อยเด้สำกันเลยอะมาลินน้ำกันลูกอืมไปลินน้ำเอื้อยไปโอ้ถามเอื้อยดูอยู่รอนั่นชื่อหยังแน่เราไปแล้วโหเอื้อยไปเลยอันนี้อายผู้อายผู้อยู่เทิงหมู่อันนี้อายลูกอันนี้อายไปลินน้ำอายไปนี่อายเด้
แม่เขาไปขอขนมเลย
บ่พอแล้วพอแล้วพอแล้วเพิ่นบ่ให้แล้วเก็บงานให้เหียบห้อยเจ้าแล้วแล้วบาดนี้
ขอคน อืม
เอาแล้วเสร็จสมบูรณ์บาดนี้
ไม่อยาก
อืม
ไม่อยากขึ้นเทิงไม่อยากขึ้นเทิงไปขึ้นเทิง
เด้จุมเจ้าเพิ่นก็ย่อข้าวย่อน้ำได้มาทุกมื้อทุกคาบเพิ่นก็ย่อได้อันนี้ขัวซีนลาบปลาลาบดิบเมื่อวานนี่ก็ลาบซีนแล้วก็หมกปลาจุมเจ้าหมกปลาแซ่บแซ่บบาดเนี่ยพากันมากินข้าวอยู่พี่นามื้อละคาบสามมื้อ
เอามาหอดจะมองว่ะ
สามมื้อสี่มื้อแล้วพากันมาจีบเต้นเนี่ยฮะกันแล้วมื้อนี้แหละ
กินแบบเลย
ซ้ำมื้อนี้ให้มันแล้วมันยังเอื้อยนะขนมคือกันนั่นแหละลูกขนมอมคือกันนั่นแหละแกให้น้องเบิ่งในลูกเราบ่เคยเห็นข่อยบ่เคยเห็นเรากินได้ขนมมันนะลูก
แม่มันคือขนม
เออข่อยบ่เคยเห็นเรากินจักเทื่อได้ขนมอมเนี่ยนะเราฮักก็กินบางสามปีนี่ขนมอมนี่
สม
ตอนนี้ก็มี
เออ
หายพอไหม
เอากินเออ
ข่อยเข่งอยู่ได้เรื่องขนมนี่มาเนี้ยสามปีป้านี่แหละให้กินแท้กินว่าขนมนะ
อิ่มแล้วปะ
ไม่เอาหมู
เพิ่นได้หมู่เจ้าทิพน้อยลอยลีลาได้หมู่เพิ่นบ่สบายขี้หุ่มๆสงสัยแพ้หน้าแดงเต็มอยู่แม่ก็เลยเอามานำโอ้ผัวข่อยผัวข่อยกินข้าวล่ะ
เอาตามมา
นี่นี่เด้ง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 
จังหน่อยข่อยสิกินข้าวปุ้นจังหน่อยเพิ่นจะเอาข้าวปุ้นมาให้อืม
เดี๋ยว
ถ้าเห็นเพิ่นเฮ็ดยำคือมียำสลอกสลัดเด้
ตังตัง ตัง
อยากยำเด้เบิ่งเอื้อยน่ะมาสิถามเขาก็ กินน้ำก็หลายๆได้ทิดน้อยเบิ่งนี่ค่ะหน้าจนแดงพุปากแห้งคอแห้งเลยนี่อ้าแผลแห้งก็ดีคันหมดหู
เป็นยังไง
อ่า
จาก
อืม
กินยาแพ้ไปจ้ะ
ปิงฮ้อน
กินมีแนวแพ้เนี่ยคอยเบิ่งก็หูแดงหมดหูเบิดอย่างนี้หนานี่
พาแม่เฒ่ามาเลย ก่อน
เอาว่าไปเซเว่นวานนี่มาซื้อขนมหมดสหาพันจะขนมยังเนี่ยสมาปีเลยบัดนี้หั่นดิเบิ่งเนี่ยเกาแท้เกาว่า
ออกที่แจง อ๋อเป็นเม็ด
น้ำยุน้ำครับ
เม็ดสังขารด้วย
อืม
เขาเมื่อจะมาเอาเร็วเด้อ
อ่าพี่น้องข้าวปุ้นมาแล้วเด้อข้าวปุ้นมาแล้วเด้อ ข้าวปุ้นข้าวปุ้นเฮือนบุญ มักอันนี้มักได้นี่คุณบัดนี้คนมักอันนี้
อืม
มาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อเบิ่งเบิ่งกินหน่อยเบิ่งเบิ่ง
พอ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ฮะ
ได้ไหม
ได้ยัง
อืม
อ๋อตัวเจ้าจีกินไลฟ์ปะนะพวกไอ้ชี่
อืมข้าวปุ้นพี่น้องข้าวปุ้นเฮือนบุญลาบสิ่นก็ได้กินข้าวปุ้นก็ได้กิน งานผลอุดมสมบูรณ์เด้ กินบ่บกจกบ่ลงจากเถื่อเพิ่นว่าแบบนี้แล
โอ้คือสิมัน้ครับเนาะ
ว มามามากินนำกันซุมเจ้าทิดน้อยเลาะลีลาก็อยากแล้วอยากข้าวปุ้นมากๆเลยข้าวปุ้นฮะ
เอาลูก คุณน้อย เข่าลูก
อืม
ไปครับนะ
ก็นี่
เป้ม
ก็คนแบบมันๆสุดมันเลยเจ้าแบบนี้หากเสียดายแต่น้ำหนามบ่แตกมันไปนะอุ่นเนาะ
กินข้าวเป็น
มันแบบอยากก้อนๆนะนะ
บ่อยลงบ่อยนานานา
มาเด้อมาเด้อมากินนำกันทุกเจ้า
อืม
เอาพูดเห็น
อืมพี่น้อง โหด
เอาไหมตา
ย่อหมอทางน้ำเมิด
อืมพอแล้วกิน
เอาไม่โดนเอาไม่โดนนะ
เมิดเมิด มาเด้อมากินนำกันพี่น้องแซ่บๆพี่น้องมา
อืม
แซ่บเนาะใส่กะทิหลายเนาะ
อืม
อืม
สุดยอดเลย
มันก็แตกออกมาแบบนี้
บ่จักชื่อบ่จักชาติอะไรลูกเอ้ย
ข้าวปุ้นขึ้นเฮือนใหม่เจ้าสุดยอดเลย จากลาบสิ มื้ออื่นแห้งกันนั้นปิ่นงัวเจ็ดโต
เขากินบ่มื้ออื่น
โอ้มื้ออื่นแล้วเขา
ที่มาบ่เนี่ยพามานะ
มื้ออื่นแล้วเขามวน
มาบ่
อืมวันเสาร์ได้เนาะมื้ออื่นเนาะ
อืมมาได้ไหน
อ๋อเพชรยังเพชรขังเลย
อืม
สุดเลย
เพราะว่าอยู่ห้องกำลังจะกัดตัวมันเบงก็แหละ
เขาลงไป
อืมเพชรอันนี้เพชรเดียว
มาเวียวหูเรื่องนะ
แม่ ไม่น่ามัน
ก็ลง
ไม่ใช่น้ำมัน
เวลาตั้ง ตั้งสองชุดอย่างเลยตั้งอีกชุดนึง
ฮะ
ที่ไปตั้งในทางงานบางเดียวอ่ะ มันต้องนั่งเราทานยาไป
ระวงอะ
อาหาร
เออเนาะตั้งข้างหลังอยู่หลังพวกไม้เนาะสุดหนึ่ง
ขอเปลี่ยนกัน
อืม งอกเพชรอีหยังคือสุดยอดสัญญา น้อยๆยาวๆเพราะว่าเพชรแท้เพชรว่า
น้อย กินมามาคนกินมาเตอร์ นี่
ผักก็เลยน้ำมันกันเนาะเข้มข้นครับ
มันเว้ามันว่า
มีจาง
ปลานี่มีสองสามร้อยโลนี่ครับ
มีจางมีเค็มเลยพอดีแล้ว
ไม่ไปกินน้ำเอื้อนกันไหม
ไปไป
มันกินก็เห็ดพอดีเลยเนาะ
จังหน่อยนะ
ทุกอย่างเลย
เซฟเซฟ อืม อืม
โลจะขุด
ตัวหก
ขนาดบ่เป็นมืองานยังรถยังหลายปานนี้ มืองานรถสิเป็นหลายทำไมบัดนี้ฮะ
อืมว่า
มันสมบูรณ์หัว วงดนตรีได้ทำนี้แหละ บ่เริ่มบ่
ว้าว
บ่เอาบ่
ลงเลย
ไปแล้วมันจะเป็นไงเนาะ
มาบอกเรื่องเบาเบียร์
โอ้เห็น
อืม มันจะต้นระวัง บางนางนะพวกกะโลครับ
ไม่ถึงน้ำลูกแม่กินกว่า
เอานั้นไม่เคยจับลูก จะได้
อันนี้ยังบ่หมด
จะได้ยินข่าวก่อนเนาะ
อืม
อืม
เข้มข้นเลยพี่น้องเอ้ย
อืมเฮ้ย
บ่ลิ้นโลก
เข้าปากนะ
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดอืมเบื่อได้ครับ
เล็กน้อยกินลงไปเลยมันสิกินใส่
อืม
จังหน่อยมันสิกินใส่
บ่กินลูกเด้อมันกัดใส่เด้อ
อืม
ก็ใส่ไปหมอ
คือเจ้าอันนั้นอย่าบอกว่าอย่ากินขนมขนม มันกัดไสเลยเห็นบอก
แม่ขนมเด้ ขนม ขนมเด้ มองขนมเด้
หมดแล้ว
พอกินของข่อยมัด
เอากินหมดแล้ว
ไปจับกินของข่อย
อืมกินหมดแล้วอืม
อยากกิน
ซื้อยาลดไข้มา ไว้ลูกไว้ไว้เอ้า อืม
อืม เผ็ดเลยเผ็ดเลย
อิ่มแล้ว
แม่นแล้ว
หืม
โอเค
ท่านขี้เหงื่อลูก
อืม
นำเฮาเลย
มันไม่อุ่นจะเอาเบียร์คนละขวดละขวดนะ
กินกันถือไว้
อืมคนละป๋อง กินกับพวกนี้นะ
อือฮึ
น้องกินข้าวแล้วก็กินน้ำ
อืม
น้ำกล้วยไปไปจัง
อืมถูกต้องถูกต้อง
มันใจให้กินเนาะ ให้เหงาบางหมวกค่ะกระติกกับสีฟ้า อิ่มไปน้อง บอกน้องไปจับเบียร์มากิน คนละขวดละ ล้างข้าวของข้าว อืม ไปคีบเอาพักอาจารย์ผม หมูไม่ใส่หมูเพิ่น แซ่บนะอืม ขอบใจเพิ่นหลายๆ โชคมาร่ำรวยกว่าเก่า เจ้าของเฮือน อืมค่ะ ฝากติดตามช่องทิพน้อยร้อยลีลาแหน่เด้อฝากไปกดไลค์กดคอมเมนต์เพจเป๊ปซี่บริการโต๊ะตั้งเต็นท์ให้เช่าเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็เข้าไปติดตาม เฟซบุ๊ก มิ้นท์ไชยสมบัติ
เงินเท่าไหร่
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน
เงินเท่าไหร่เงินเท่าไหร่ แม่เงินเท่าไหร่
นี่เด้เงินพันกีบอันเทพ
มาตั้งกันได้เงิน